สวัสดีครับพี่น้องที่เคารพทุกท่านครับ พาพี่น้องที่เคารพมาชมพระหลวงปู่ทวดเนื้อว่าน สองสี่เก้าเจ็ด พิมพ์กรรมการอีกหนึ่งองค์นะครับ องค์นี้ เนื้อของท่านออกโทนดำ นะครับ ผิวพรรณ เนื้อหาสวยงามมากๆพี่น้องที่รักครับ ครบเครื่องเลยองค์นี้นะฮะ นี่คือพระ นิรันตรายนะครับที่ถือว่า เป็นที่ต้องการของ ประชาชนเป็นอย่างยิ่งนะครับผู้ที่ศรัทธา นะฮะ หลวงปู่ทวดนั้นถือว่าเป็น พระที่เป็น อันดับหนึ่งอยู่แล้วในเรื่องของเนื้อว่านนะครับนอกนั้นก็ยังเป็นอันดับหนึ่งในเรื่องของ นิรันตรายผู้ที่คล้องพระของท่านนั้นก็จะไม่มี อุบัติเหตุอุบัติภัยถึงชีวิตนะครับ เรามาดูกันนะครับลักษณะของพิมพ์ทรงต่างๆนี่ครับ ถ้าเราดูด้านหน้าเราก็จะเห็นอะไรครับพุทธศิลป์ที่สำคัญที่สุดที่เป็นเอกลักษณ์ของท่านก็คือ หน้าผาก นะครับมีเส้นหน้าผาก ตาเป็นขีดนะครับ ข้างแก้มเป็นขีดเห็นไหมครับ นี่ครับ มีจมูกมีโหนกแก้มมีปากสวยงามนะครับ ที่สำคัญที่สุดเห็นไหมครับสังคติคมชัดมากนี่ครับ นี่ครับ ถ้าตะแคงดูเราจะเห็นว่าคมชัดมากๆเลยเห็นไหมฮะคมชัดมากๆนะครับแล้วก็มีร่องมาครับมาถึงประมาณนี้ก็มีเนินดินอยู่ตรงนี้นะครับมีเนินเนินเนื้อพระอยู่ตรงนี้กั้นร่องนี้นะครับ คมชัดมาก ลักษณะของ ร่องไหปลาร้าตรงนี้นะครับมีร่องไหปลาร้า มีเนื้อเกินตรงขีดบริเวณนี้นิดหน่อยนะครับ นี่ครับลักษณะของมือที่ซ้อนกันจะเยื้องออกมาทางซ้ายนะครับไม่ได้อยู่ตรงกลางเยื้องมาทางซ้าย แล้วก็มีลักษณะของ ริ้วจีวรชายตรงนี้นะครับเป็นลักษณะบักบักนะครับเป็นรอยบากหรือรอยบักตรงนี้นะฮะ ถ้าเราตะแคงดูดีเราจะเห็นว่าบริเวณนี้จะมีอะไรครับจะมีเนื้อเกินนะครับบริเวณเหนือศีรษะเนี่ยจะมีเนื้อเกินนะครับพี่น้องครับ เห็นไหมครับ สวยสดงดงามมากนะครับ ข้างๆก็จะเป็นไงครับขอบด้านหลังจะปิ้นมาด้านหน้าเล็กน้อยเห็นไหมครับ จะต้องปิ้นมาด้านหน้าเล็กน้อยนะครับ ดูลึกลงไปอีกก็จะเห็นลักษณะของริ้วเส้นนะครับริ้วเส้นต่างๆซึ่งมีลักษณะริ้วเส้นแตกมากมายนะครับ ถ้าเราเจาะลึกจริงๆใช้กล้องส่องจริงๆหรือพิจารณาจริงๆเราจะเห็นเส้นริ้วแตกมากมายไม่ว่าจะเป็นเส้นนี้ นะครับ อ่าหรือเส้นที่มาประมาณนี้นะครับเส้นริ้วแตกหลายเส้นเลยนะครับที่เป็นเส้นที่ ซ่อนนะครับ อยู่ข้างในนี่พี่น้องครับลักษณะของ บัวคว่ำบัวหงายก็จะตื้นร่องจะตื้นนะพี่น้องที่รัก เห็นไหมครับ ด้านนี้ถ้าเราจะแข่งเราจะเห็นความโหนกโหนกของศีรษะนะครับ ลักษณะของพระจะงุ้มเล็กน้อยเห็นไหมครับ งุ้มเล็กน้อยนะฮะ ส่วน ลักษณะของพื้นเห็นไหมครับ ลักษณะพื้นจะมีความเป็นธรรมชาตินะครับ โดยเฉพาะในรูรอบๆรูเนี่ย เป็นสิ่งที่บ่งบอกให้ธรรมชาติให้เราได้เห็นอย่างชัดเจนนะพี่น้องที่รักครับ นะครับส่วนด้านหลังนะครับก็ยิ่งแบบสวยงามไปใหญ่เลยเห็นไหมครับเรียบร้อยนะครับ อ่าหลังเรียบร้อยส่วนใหญ่ก็จะปรากฏลักษณะการแอ่นบริเวณนี้นะครับแอ่นสองข้างนี้ ทำให้เกิดรอยนิ้วมือนะครับ มีลักษณะของเม็ดแร่นะครับติดด้านหลังปะปลายนะพี่น้องครับ ลงกล้องดูเนื้อพระกันหน่อยไหมครับ นี่ครับ ดูความสวยสดงดงาม ดูลักษณะของเนื้อพระเห็นไหมครับ ลักษณะของเนื้อ สวยงามมาก ไม่ว่าจะจดแว่นลงไปตรงไหนนะครับ จะมีความสวยงาม มีความเป็นธรรมชาติทั้งสิ้นเลย เห็นไหมครับ มีความสวยงาม มีความเป็นธรรมชาติ นี่คือกลุ่มเนื้อเกินบริเวณเหนือศีรษะนะครับ ด้านซ้าย นี่ครับ มีความเป็นธรรมชาติ นี่ครับ นี่ลักษณะสังคติเห็นไหมครับ เป็นสังคติเห็นไหม พี่น้องครับ ผิวพรรณของพระท่านนั้นสวยงามมากๆนี่ครับ งดงามมาก นี่ครับพี่น้อง สวยงามจริงๆนะครับ นี่ครับ โดยเฉพาะรูต่างๆยิ่งต้องพิจารณาใหญ่เลย เห็นไหมครับความเป็นธรรมชาติ นี่ครับ นี่คือพระนิรันตราย ที่ถือว่าสุดยอดที่สุดหนึ่งองค์ของประเทศไทยของเรานะครับ